ข้าวมันไก่จริงก็ต้องไก่มาอันดับแรกอยู่แล้ว นุ่มๆแล้วก็น้ำจิ้มแล้วก็ข้าวผมเชฟแมนครับชาวของนานครับที่เราขายดีที่เมนูข้าวมันไก่ฮอนซินครับคล้ายๆเอาไก่เอาลงมาแช่ฮอนซินทำให้ไก่มันนุ่มความแตกต่างวิธีต้มไก่ไก่ผมอ่ะใช้เวลาต้มก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีใช้องศามันไม่ไม่ไม่ร้อนมากแต่ค่อยๆแช่สุกอย่างเงี้ยทำให้ไก่มันนุ่มปกติกินอกไก่กินไม่ได้เลยแต่ว่าอกไก่เรานุ่มข้าวผมอ่ะผมใช้ข้าวเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปผสมผสมเสร็จใช้กระเทียมใช้ขิงใช้รากผักชีอะไรเงี้ยแล้วก็เคี่ยวให้หอมๆเสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็เขาเอาข้าวลงไปผัดผัดนิดหนึ่งแล้วก็ไปหุนซีอิ๊วผมก็ใส่ซีอิ๊วตำซีอิ๊วตำก็มีหลายชั้นนะชั้นแรกชั้นสองชั้นสามชื่อว่าเถาเช่าทำออกมาหอมน้ำจิ้มเราก็มีเต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้มที่ต้นหอมขิงอะไรเงี้ยเราก็มีน้ำจิ้มสไตล์ฮ่องกงใช่ส่วนตัวผมอ่ะชอบเฉพาะไก่ผมชอบมันๆนิดนึงถ้าใครอยากลองข้าวมันไก่ฮอนซินสั่งเมนูนี้ได้ที่ LINE MAN เลยครับ